มาดามแป้งยกธงขาว ยอมรับไม่ได้เจชนาธิปร่วมทัพการท่าเรือ ส่วนชนาธิปยืนยันว่าดีลย้ายตัวยังไม่จบ ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแป๊ป เรื่องบอลไว้ด้วยนะครับความเคลื่อนไหวของการโยกย้ายตัวผู้เล่นโดยเฉพาะในดีลของเจชนาธิป สรงกระสินธ์ที่มีข่าวว่า BG ปทุมยูไนเต็ดได้คว้าตัวไปร่วมทีมแล้วนั้นนะครับล่าสุดก็ยังไม่ได้ข้อสรุปแบบ 100% นะครับโดยวันนี้นะครับเจชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ก็เดินทางเข้ามาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยครับเพื่อเตรียมลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นวันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับก่อนลงทำศึกฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง2นัดยกพลออกไปเยือนฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันครับในวันที่ 16 และ 19 โดยจะลงสนามเกมแรกนะครับเจอกับไต้หวันวันที่ 16 แล้วก็ออกไปเยือนฮ่องกงอีกหนึ่งนัดวันที่ 19 นะครับโดยในวันนี้เองนะครับนอกจากเจชนาธิปแล้วก็ยังคงมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับประธานสโมสรการท่าเรือซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเดินทางมาทักทายลูกทีมด้วยตัวเองอีกด้วยนะครับซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามมาดามแป้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องเจชนาธิปเนี่ยล่าสุดมาดามแป้งก็มีการบอกว่าเจเนี่ยจะกลับมาเล่นในไทยลีกอย่างแน่นอนนะครับส่วนตอนนี้ ก็คุยกับสโมสรอื่นๆคงไม่สามารถพูดแทนอะไรได้นะครับซึ่งมาดามแป้งบอกว่าในส่วนของการท่าเรือไม่อยู่ในเส้นทางแล้วนั่นก็คือทางการท่าเรือก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอกับเจชนาธิปนะครับยอมรับว่าทางมาดามแป้งกับเจนเนี่ยก็มีความผูกพันกันระดับหนึ่งนะครับดีใจที่ได้มีส่วนเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับว่าเจจะกลับมาเล่นในเมืองไทยนะครับมาดามแป้งนะครับก็ได้เปิดเผยอีกนะครับว่าหากทีมไหนได้ตัวไปเดี๋ยวก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เจจะได้กลับมาเล่นในไทยลีกอีกครั้งแล้วก็มีการบอกนะครับว่าดีลของเจชนาธิปเนี่ยจะเป็นดีลที่คุ้มอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวเขาก็ได้มีการสอบถามมาดามแป้งอีกนะครับว่าการที่ไม่ได้เจชนาธิปมาร่วมทีมการท่าเรือนั้นเสียดายหรือเปล่านะครับมาดามแป้งก็บอกว่าเสียดายแต่ว่าวงการฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้มาดามแป้งก็ย้ำนะครับว่าการท่าเรือยังไม่หยุดเสริมทัพแค่นี้อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าจะได้ตัวผู้เล่นหลายคนมาร่วมทีมแล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายปีนี้มาดามแป้งเอาจริงครับแล้วก็อยากจะคว้าถ้วยสักรายการนะครับมาอยู่ในแพสเตเดียมบ้างนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยช้าง FA ครับนั่นเองนะครับส่วนเจชนาธิปเองนะครับก็มีผู้สื่อข่าวไปถามนะครับว่าตกลงเจย้ายไปคลอง3เรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งชนาธิปก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่จบนะครับกำลังคุยกันอยู่ซึ่งแนวโน้มก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับหลังจบฟีฟ่าเดย์เจชนาธิปน่าจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดเกือบจะ 100% แน่นอนครับส่วนในเรื่องของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับหลังจากที่คุณแป้งก็ได้มีการเจอลูกทีมแล้วนะครับวันนี้เองคุณแป้งเขาก็มีการพูดถึงทีมชาติไทยด้วยโดยเฉพาะการตั้งเจชนาธิปเป็นกัปตันทีมครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเจก็ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมนะครับนอกจากนี้ครับมาดามแป้งก็มีการเปิดเผยนะครับที่ได้เห็นฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูมือกาวที่บาดเจ็บไปกว่า2ปีนะครับกลับมาอยู่ในทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับส่วนในช่วงเย็นนะครับทีมชาติไทยก็จะลงฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อเตรียมที่จะลงอุ่นเครื่องทั้ง2เกมครับแฟนฟุตบอลชาวไทยก็สามารถติดตามเชียร์และก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทั้ง2นัดกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงวันที่16แล้วก็19มิถุนายนนี้กันเยอะๆด้วยครับ